เพราะว่าหลังคามันดั้งมันบ่สูงนะ แต่ว่าคันดั้งสูงจั่งซี้
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เราจะเห็นบัดนี้ เราเหลียวลงมาใต้จะเห็น
อัปเดตความเคลื่อนไหวของโคกหนองนาอ้ายบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ
แต่ว่าของนิพนธ์ มันแบนอยู่ เห็นอยู่ก็เห็นบ่ชัด
เห็นอะไรครับ
เห็นหลังคา
มื้อนี้ช่างวิโรจน์พาเพลินออกมาตรวจ
มันเห็นชัดดี
โอ้
งานครับ ตอนนี้เราวางข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เห็นแถวมันอ่ะ
เออ แถว
คือจังซั่นน่ะบ่
แม่น
เห็นแถวมันจะบ่เป็น
เออ
มันสิลอยน้ำ
แม่น <laughs>
เพราะว่าผมวัดเบิ่ง ห้าลองหม่องห้าลองช่วงเครื่องเส้น
เออ นั่นล่ะ
ห้าลองช่วงเส้นหนึ่ง
บัดนี้มันไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยแต่สุดท้ายมันจะไปหลาย <laughs> แต่ละครึ่งเส้นแต่ละ
มานี่
เออ
ตัวสุดท้ายนี่
อืม
มันบ่เป๊ะ31ได้อยู่บ่บัดนี้
อืม ได้
บ่แม่นตัวหุ่นนะครับ
เออๆได้
ตัวรองสุดท้ายนี่
ได้บ่เป็นหยัง อืม
บัดนี้ตีนมันต้องใส่อีกอันหนึงแม่นบ่
แม่น
ตัวตีนมันสุดบ่
เออแม่น ตัวนั้น จะได้28แม่นบ่ล่ะ
ตัวนี้28นะครับ
เออ
ตัวรองสุดท้ายนี่
เออ แม่นแม่น แม่นถูกต้องแม่น
28เอาเข้าใน ที่นี่ก็ต้องไปติดข้างนอกอีกตัวนึง
แม่น ข้างนอกคือกันนี่ล่ะลักษณะเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ย วัดใส่ดึงวัดใส่ดึงแล้วคือเฮ็ดง่ายแท้ว่ะเอ๋เฮา ได้การแล้วจังซี่ว่ะ
<laughs> อันนี้ คันเราอันนี้
คันเราวางแนวซื่อมันก็สิซื่อไปเบิดอยู่
แม่น
พูดถึงว่ามันคันมันเบี้ยว
แต่ว่ายึดเกณฑ์ตัวนี้อะนะ
สมมุติว่ามันสิบ่ซื่อ 100หลังสิมีอยู่หลังหนึ่ง ที่มันสิซื่อ
โอ
<laughs>
้
<laughs>
ร้อยหลังสิมีอยู่หลังนึง
เออ เพราะว่ายามเราเชื่อมมันสิดึงหั้นนะ
ส่วนมาก
ผม
มันสิดึงไปหน่อยแล้วล่ะ
มันคิดว่าเอาตัวนี้เป็นแนว เอาตัวนี้เป็นแนว
อืม
แล้วซุนี้มันต้องตามตัวนี้เพราะว่าเอามาดึงสนิทเลยนะดึงสนิทเชื่อมเชื่อมเชื่อม
<laughs> เออ <laughs> เออ
เชื่อมหัวท้าย
มันสิหน่อยเดียวเท่านั้นไปเทื่อละหน่อยแล้วก็มันก็สิหลายไปเลยหั้นนะ
แต่เพราะว่าวัดจากนี่ไปหาตัวสุดท้าย
อา
ห้าลองมอง มันทอกัน
อืม
ห้าลองมองหนีเครื่องเส้นห้าลองมองหนีเส้นหนึ่งอะนะก็สิว่าสองตัวนี้ตัวใดมันหนีกันแน่เพราะว่าเขาวัดจากตีนตัวพุ่นขึ้นมา
เออ นั่น นั่นล่ะ <laughs> เออ เออ
28 หรือว่าตีนตัวพุ่นปากมันบ่ทอกันซั่นดอก
อืม อืม แม่นเป็นไปได้ ทางที่เห็นชัวร์เลยตรงเลยเราใส่อันนี้ตัวหนึ่งทางหัวใส่ทางท้ายแล้วก็ดึงเชือก
อ๋อ ดึงเชือก
พอได้เชือกแล้วปั๊บเราก็มาไล่ขีดตามเชือก เมจิกขีดตามเชือก
สมมุติดึงเชือกปุ๊บ
อา
ไอ้ขีดป่ะ
อาขีดทุกอันพอขีดแล้วแล้วเราก็หยับไปตัวใหม่ ดึงอีกเราก็ขีดอีกเรา
อ๋อ
อืม
ขีดจนแล้วพู้นเราจั่งมาไล่เชื่อม
โอ้ เชือกคือมัดไว้หั้นล่ะ รูดลงเรื่อย
บ่เออแม่นแม่นแม่นเออ
รูดลงเรื่อย
เราก็รูดลงมาใส่ขีดนั่นครับเมจิกขีดขีดขีด
มันก็ต้องดึงหัวท้ายแล้วก็ต้องไล่ขีดแล้วก็ยังใส่เหล็ก
แม่นแม่น
ดึงหัว
มันจั่งสิ
แล้วก็ไปแต้มท้าย
อา
อืม โอ้เป็นจั่งซั้นเนาะ
แต่กี้ก็จั่งซี้ละผู้ละอัน ช่างเชื่อมสามคนก็อันนี้สามอัน
โอ้ อ๋อแสดงว่าช่วงกลางเนี่ยมันสิแบบ
แม่น
อืม
โอ้แสดงว่า แต่
ตัวสุดท้ายเป็น3 เซนก็มีห่าลางหม้อง
เริ่มต้นก็เคยเฮ็ด
สรุปเชื่อมถึกบ่
ครับผม
สรุปเชื่อมถึกบ่นี่
ถูกครับถูกอยู่
แต่กี้ตอนใหม่ใหม่ก็จั่งซี้คือกัน
ถูกอยู่
พอได้อยู่เนาะนรด
คือกันพอได้
มันก็พอได้อยู่ดอกครับอันนี้
พอโลดนรดพอได้อยู่เนาะ
พอได้พอได้
แต่เราเอาใหม่
ได้
ว่าอยู่โอ้ย
ฟังทางพู้นเราจั่งเฮ็ดใหม่
จั่งซี้คือสิง่ายแท้ซั่นดอกจบกรึบ
แต่กี้เพิ่นว่าช่างโรจน์เพิ่นก็เคยเฮ็ดคือกัน แสดงว่าเราก็ไอเดียเราก็มาค่อนข้างสิคือช่างอยู่เดะ
เคยเฮ็ด
ไอเดียคือสร้างอยู่
<laughs> เออ เห็นบ่
บัดนี้
ผู้เพิ่นเป็นช่างใหม่ใหม่เพิ่นยังคิดจั่งซั้น
นี่มี คนคอมเมนต์มา
เออ
บ่แม่นคอมเมนต์ดอก
อืม
มี
แสดงความคิดเห็น
ผู้โทรมาหา
อา
ผมก็ เพิ่นว่าจากไสล่ะ
อืม
คนอีสานบ้านเรานี่ล่ะ
เออ
ครับ
เพิ่นว่าหลังคานี่สิมุงกระเบื้องบ่ได้เดะว่าซั่น
เออ อืม
มุงกระเบื้องบ่ได้เดะนี่
เออ
ผมบอกเฮ้ย
เออ
บ่ได้จั่งใดผมคุยกับช่างวิโรจน์เด้อครับ
เออ บ่ได้ติ
เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นคุยกับวิศวกรว่าหมู่เป็นวิศวกร
<laughs>
เพิ่นว่า
เออ
วันนี้ผมคุยกับนโรจน์อยู่เด้นโรจน์เพิ่นเป็นช่างอยู่ครับ
เออ
ช่างวิโรจน์เพิ่นจบวิศวกรอยู่บ่
<laughs>
ช่างวิโรจน์เพิ่นจบหยังตอนแรก
เออ
ช่างวิโรจน์เพิ่นจบหยังจบวิศวกรอยู่บ่ ผมก็บอกห้วย เพิ่นบ่ได้จบวิศวกรแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดบ้านหลายหลังก็ได้ครับซั่นดอกประสบการณ์เพิ่นเฮ็ดเป็นช่างมาหลายสิบปีเด้อซั่นดอก
เป็นร้อยร้อยหลังแล้วเดะติ
เพิ่นเฮ็ดบ้านหลายหลังบ่มีหลังพังเด้ครับซั่นดอกหลังคานี่ผมก็เลยว่า
เออ
มัน2 ตันกว่ามัน
รถเก๋งสองคันเอาไปจอดเทิงหั้นเพิ่นว่า
เออ
บ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ได้ โอ้มันบ่ได้จั่งใดผมว่า แท็งน้ำผม3 ตันคือเอาอยู่ซั่นดอก
ผู้ลางคนก็ธรรมดาเขาเจ้าก็ สิเน้นหลักการ
ครับ <chuckles>
จนเกินไป
ผมก็ว่ามื้อนี้ผมก็เลยก็ว่าโอ้อ้าย
เออ บัด
น้ำลายกับน้ำเหือมันต่างกันอยู่เดะผมว่า
<laughs>
เพิ่นอาจสิบ่ได้จบวิศวกรแต่ว่า อย่าลืมว่าเมื่อก่อนภูมิปัญญานี่เกิดก่อนคำว่าวิศวกรเดะ
แม่น
ภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาผู้เฒ่านี่
แม่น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 
เกิดก่อนวิศวกรอีก
แม่น อืม เพิ่นบากเพิ่นอันนั้นเข้าอันนั้นเนาะ
บัดนี้
จั่งใดจั่งอยู่เนาะเพิ่
แม่นๆ
ครับ
นบากตะปู
อยู่ดอกตามหลักวิชาการก็อาจสิ
ตะปูบ่ได้ตอกจักดอกเนาะช่างผู้เฒ่าแต่กี้
ตามหลักวิชาการก็สิบ่เถียงเพิ่นดอกแต่ว่าโอ้เพิ่นจากประสบการณ์ผู้เพิ่นเฮ็ดมามันก็
อืม
เพิ่นว่าได้อยู่ก็ได้อยู่นะซั่นดอก
<laughs>
บางเที่ยวิชาการก็สู้ประสบการณ์บ่ได้เด้อครับ อีหลีครับ
แม่นๆ
คือ
ทฤษฎีในห้องเรียนสู้กับออกนอกพื้นที่ปฏิบัติบ่ได้
เขาเว้าจั่งใดก็
ผมเรียนคือกันแต่กี้
เราก็บ่ต้องอันนั้นดอก
แต่ว่า
ให้มั่นใจว่าอั่นหลังโครงหลังคาบ่าวนิพนธ์น่ะ
เนาะ
ครับ
มันอั่นอิหยังเกาะมัน
เอาตามประสบการณ์ช่างโรจน์เป็นจั่งใดครับ
โอเวอร์ไปแล้ว
โอเวอร์
มันโอเวอร์เกินหั้นนะ
<laughs> นี่ล่ะเราก็
เออ
เออ
บ่ว่าแต่2ตันแม่นบ่
เบิ่งแต่เหล็กนี่ก็โอ้ คือโอเวอร์แท้นะ
เนี่ยครับ
โอ
เอาแบบ
้
เหล็กกล่องของดีเลยเดะครับนี่ครับ
ก็นี่แหละครับเพราะว่า บ่เคยเฮ็ดตั่ว
อืม
ทีนี้เราบ่เคยเฮ็ดแล้วเราแบบว่า สิเฮ็ดทั้งทีเราก็เฮ็ดดีๆ
แม่นบัดนี้ สังเกตเบิ่งเด้อบัดนี้ อันบ้านราคาเขาเป็นล้านล้านกว่านี่ใช้เหล็กตัวซี่บางๆเออ
ใส่เหล็กซี่ ครับ ตัวซี่มิล 5มิล8
อันตัวนี้ก็ห่าลางอันห่าลางหลังก็เป็นเหล็กฉากซีไลอัน
ใส่ซีไล ซีไล
อืม
แปกับมาไนสำเร็จน่ะ
อ๋อเหล็ก ครับ แสดงว่านี่มาตรฐานอยู่แม่นบ่
อันเขาบ่ได้เชื่อมเดะอันซีไล
โอ้นี่จบเจียได้แล้ว
สกรูยิง
อันน็อตยิงเอา
เนาะนี่
เอาเบิ่งแผลเสียมบ่าวนิพนธ์โลดพู้นน่ะ
โอ้
ไอ้บ่าว
ยพู้นน่ะ
แล่นพุ่นน่ะ
เอาแผลเสียมให้พี่น้องเราเบิ่งแหน่หั้นน่ะ
เออ
เออ
พู้น
ฮะ
เอาแผลเสียมให้พี่น้องเราเบิ่งแหน่
แผเชื่อม
เออ
ธรรมดาบ่พู้นน่ะเบ้ยพู้นน่ะ
แล้ว
แต่น็อตตัวเดียวผู้เพิ่นใส่เพิ่นยังใส่เนาะพ่อ
อืม แม่น
อืม
อันนี้แฮ่งเชื่อมภาษาเหล็กอย่างดีพู้นแหล้ว
น็อต แปอันนั้นโอ๊ยเบิ่งมันสิแข็งแรงจั่งใดมันก็ยังอยู่หั้นนะ
ครับ
อืม
<laughs> อันนี้เราเชื่อมพู้นน่ะเหล็กเราก็หนาคือว่าน่ะมันโอเวอร์ไปแล้วโอเวอร์เกิน
โอ้แสดงว่าแค่หลังคา450แผ่น
เออ เอาอยู่
2ตันสบาย
เหลือๆให้ปูเป็นสองชั้นเลยก็ได้โครงหลังคานิพนธ์
เหลือๆอ๋อ อ๋อ
อันนี้คือตามประสบการณ์จริง
<laughs> แม่น
นี่บ่ได้จบวิศวกรครับแต่ว่าเฮ็ดมาหลายหลังประสบการณ์
เออ
เราก็เชื่อ
อืม
การทำงานมาหลาย
แม่น
หลายงานก็เชื่ออยู่ดอกแต่ว่าวิศวกรก็เชื่ออยู่ดอกคือกันอยู่อ่ะ
อืม
ครับมันหลายหลักการเนาะ
ว่าเอีย เออ แต่ว่าที่นี่ของเฮามันบ่แม่น
อืม อืม
อาคารสูงอาคารพาณิชย์หรือว่า
แม่น
อิหยังใหญ่โตมากมายนะครับผมก็
แม่น
เฮ็ดแบบชาวบ้านเฮาเฮ็ด
อืม
แต่ที่นี่เฮาก็คือว่าล่ะนรดว่าคือโอเวอร์นะ
อืม
นี่ก็โอเวอร์หลายแล้วสเปคสูงแล้ว
<laughs>
ที่นี่เขาต้องการความแน่นหนาเขา
เอ อ
ครับ
บ่มั่นใจเขาก็เลยเอาจบเอาดีไปเลยเพราะว่า
เออ อ๋อนั่นไปเลยเนาะ
มันบ่แม่นเฮาบ่ได้ไปรับเหมาเฮ็ดบ้านให้เขาเจ้า
แม่นเราเฮ็ดบ้านเราเองเนาะ
อันนี้เว้ากันตรงๆเนาะ
เฮ็ดบ้านเราเองเนาะ
บ่แม่นไปรับเหมาเฮ็ดบ้านให้เขาเจ้าแบบ
อืม
หาหลังสร้างเพิ่นก็ ลดสเปคเพื่อให้กำไรเหลือหลาย
แม่น
ครับ
แม่นบ่
แม่นแม่น
ที่นี่เฮาเฮ็ดของเฮาก็ต้องเฮ็ดจบเจือเฮ็ดมาตรฐานแข็งแรง แสดงว่าผ่าน2ตัน
ครับ
ผ่าน
สบายบ่เอ
เหลือๆ
เอาสร้างขึ้นมานอนได้สบาย
เพิ่นเพิ่นบอกให้เราคำนวณฮอดเสาพู้นเดะ <laughs> บ่าวเอกก็เลยคิดไป
เพิ่นย้านว่าเพิ่นว่าต้องใส่เสาปูนว่าเสาเหล็ก
เออ
เสาเหล็กจังซี่บ่ได้ดอกว่าซั่น
<laughs>
เราใส่หน้าซีนี่บ่ได้ดอกว่าซั่น
เออ <laughs>
ย้านบ่แข็งว่าซั่น
ครับ
เออ
แต่ว่าคันสิให้แข็งต้องให้ถักอีกเพิ่นว่า
มันเป็นหยังสิบ่แข็
เพิ่น
ง
<laughs>
เป็นจั่งใดพู้นน่ะ
ตามประสบการณ์
เบิ่ง เบิ่งเหล็กซะก่อนให้มาเห็นซะก่อนเออผู้อันนั้น
2มิลครับ
บ่แม่นว่าอันนั้นดอกอยากให้มาเห็นซะก่อนหั้นน่ะนัดช่างโลดมาเห็นเฮ็ดมานี่พอเห็นแล้ว
ครับแม่น ครับครับ
คือโอเวอร์แท้หั้นน่ะ
รวมรวมบ่ต่ำกว่า100หลังดอกครับ ช่างวิโรจน์เพิ่นรับจ้างมานี่
เกินแม่นบ่ครับ
<laughs>
เกินมาตรฐาน
เกินมาตรฐานไปเลย
ครับ
อยู่
เหล็กอะ
เพราะว่าต่างคนต่างเทคนิคเนาะเราเนาะ
นี่ล่ะมั่นใจครับว่าเกินมาตรฐานนี่มั่นใจเลยครับ
ครับ
มาตรฐานเด้อ
อ้าวสร้างการันตีบาดนี้
ครับ
<chuckles>
ที่นี่เฮามีตัวนี้ค้ำอยู่แล้ว
อืม แม่น
ห้องเฮานี่ซ้ำว่ามีเหล็กอ้อมทั้งเบิด
เนี่ยสิมีเหล็กค้ำเดะ
อืม
แม่นบ่ครับอ้อมทั้ง
นี่
แม่น
เบิดเป็นคือฮ่องกงเนี่ย
แม่น
อ้อมทุกแจ
แม่น
แล้วระหว่างห้องก็สิมีเหล็กขึ้นมาอีก
ครับ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
อืม คือ
ข้างหลังนี่ยึดกันยึดโยงกันเบิด
อา
แล้วก็ฝังด้วยท่อ footing ไอ้
อา
พื้นที่ footing เมตรคูณเมตร
อืม พู้นน่ะ
เหล็กป้องอ้อยจบเจือมันก็สิบ่มาตรฐานสิบ่อยู่อยู่บ่
พู้นน่ะ คือ เราสิเข้าใจความหมายที่ว่ากระเบื้องสีแดง4กิโลเนี่ย มันสิหนักอยู่หม้องเดียวหม้องใดหม้องหนึ่งแต่ที่จริง
อ๋อ 2 ตัน2ตันกองอยู่หม้อง
เออ
โอ้
เดียว
เออที่จริงๆแล้วคือมันกระจายน้ำหนักไป
เออๆเนาะ กระจายเฉลี่ยน้ำหนักแม่นแม่น
อา คือเอายอดรวมทั้งหมดมาชั่งอะนะ
เฮ้ 3ตันกองอยู่หม้องเดียวครับ
แม่น
นี่นี่ 3ตันเด้ครับแท่งน้ำนี่
นั่นแท่งน้ำนั่น 3 ตันกองอยู่หม้องเดียวครับนั่น
<laughs> เออ
น้ำ 3,000 กิโลอยู่เทิงอ่ะ
นี่น้ำ 3,000 กิโลอยู่หั้น
ครับ
หลังคาเรามันบ่แม่นจั่งซั้นพู้นล่ะ
หั้นครับ
ครับ
หลังคาเรา มันกระจายน้ำหนักไปทั่วอยู่หั้นหม้องนิดหม้องนี้จักหน่อยเออหม้องนั้นกิโลหนึ่งหม้องนั้น4กิโล
มันกระจายน้ำหนัก
แม่น
หม้องนี้หม้องนี้หลายแหน่
มันบ่ได้ว่าสิรับหนักอันเดียวจุ้มเดียว
เออ
ที่นี่
เนาะ
แม่น
ตัวฐานใต้นี่
อืม
มันมีเหล็กซ้อยทุก50เส้นอีกบาดนี่
อืมแม่น
ซึ่งเหล็กก็เฮาใส่เกินสเปคอีก เพราะว่าจริงๆใส่แค่กล้องไม่ขีดภาษาช่างมันว่า2 คูณนิ้วแม่นบ่ครับ
แม่น แม่น แม่นแม่น
มันก็คักแล้วอันนี้ผมใส่เหล็ก3อีก
ต้องขีด อืม เลข3
เหล็ก 3หนาอีก2มิลอีก
แถมหนาอีก <laughs>
มาถัก อีก50เส้นแล้วก็ระหว่างกั้นห้องก็ถักด้วยเหล็กอีก
ถึงนิพนธ์บ่ใส่หั้นก็อยู่นี่ท้าให้เลยนี่
อยู่
โอ้
เชื่อมแล้วนี่อย่าฟ้าวแอ้มเอาหลังคามาใส่ลองเบิ่งนี่แล้วก็เบิ่งให้เห็นๆเลยนะ
<chuckles> <chuckles>
ครับ
ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมเห็นๆเลยเอาว่ามันแอ่นบ่หม้องใดบ่
ครับ
มุงแล้วนี่
ย้านลมมาย้านพังว่าซั่น
รับรองมันบ่แอ่น
<chuckles>
ลมมาเพิ่นย้านพังเพิ่นก็เป็นห่วงนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เป็นห่วงก็ขอบคุณเพิ่นอยู่ดอกครับแต่ว่าก็ผมก็ว่าประสบการณ์ผู้เพิ่นเฮ็ด
<laughs> เออ
เพิ่นถึงเพิ่นบ่ได้จบวิศวกรแต่อย่าลืมว่าป.4 เป็นเจ้าของกิจการก็หลายคันว่าจั่งซั้นน่ะ
แม่นเนาะ
เจ้าของ CP ก็บ่ได้จบสูงเด้แม่นบ่ครับเมื่อก่อนน่ะแม่นบ่
<chuckles> เออแม่นแม่นเนาะอืม
มันมิฉะนั้นเราก็บ่ได้ไปดูถูกการศึกษาดอกแต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง
อืม แม่น อืม
วิชาการก็ถูกต้องอยู่
อืม
แต่ว่า ปฏิบัติจริงเนี่ยมันแน่นอนกว่ามันเห็นเป็นรูปธรรมอะนะ
แม่นๆๆแม่นครับ
แม่น
วิชาการยังอยู่ในห้องแค่ห้องเรียนนะครับแต่คนที่ลงมือทำจริงๆนี่
<chuckles> เออ
คือเห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วอะนะ
แม่นคือจั่งอันเหล็กไหลนี่แหละเนาะ
ครับ
นักวิชาการก็เออต้องเอาเข้าห้องแล็บ
ครับ
แต่ว่าผู้ได้สัมผัสได้แต่พ่อแต่แม่น่ะเออ คืออีหลีหั้นนะ <chuckles> คือมันมีอัน
ครับ
อา
ธาตุอีหลีหั้นนะ <laughs> นักวิชาการนะบ่
ครับ
ครับ
แม่นแต่ว่าเออเดี๋ยวผมเอาของเข้าห้องแล็บลองเบิ่งหั้นนะ <laughs> เป็นเออ
<chuckles> ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็น หลากหลายความคิดเห็นก็ดีกัน
เนาะ
ครับ
มันก็ได้
แม่นๆ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเนาะผู้เพิ่นอันนั้นก็
ครับคือหลังนี้เนี่ยก็เว้ากับบ่าวเอเด้โอ้เอเฮาคิดเฮาสองคนห่าลางเทื่อตัน
เออ
นี่แหละได้นโรดมาปุ๊บแฮ่งหลายคนแฮ่งมันเสนอความคิดเห็นหลายอย่างมันก็แฮ่งสิ
<chuckles>
บ่ซั่นบ่มีการประชุมกันดอกบ่ว่าจะหน่วยงานใดๆประชุมเพื่อต้องการความคิดเห็น
แม่น แม่น เนาะ
แล้วมันก็สิเกิดความคิดเห็นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
แม่นเนาะ
ครับก็
อืม
โอเค
ครับ
ถือว่าเฮามั่นใจแล้วซั่นได้สร้างวิศวะเฮา
<chuckles>
มาการันตีแล้ว
อ่ะ
สบาย
ครับพี่น้องครับ
วิโรจน์ฟันธง
วิโรจน์ฟันธง
<laughs> อ่ะจังได้ก็ขอบคุณ วิโรจน์ พาเพลินครับช่างวิโรจน์นะครับที่มาให้คำแนะนำบ่าวนิพนธ์คำตากาครับบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับอ่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับมื้อนี้มา
ขอบคุณพี่น้องนำนะครับ
ครับผม
เกือบด้วยนี่เกือบเอาตัวนี้วัดไปจนเสร็จ คือวิธีการจังซี่ครับ
เออ
ผมเอาเหล็กตัวนี้นี่ที่ตัดไว้
อืม
ครับ
ระยะห่าง31มิลเนี่ยเอ้ย31เซนติเมตรเนี่ย
ครับ
31นิดๆมาปุ๊บดึงเหล็กเข้ามาเชื่อมเนี่ย
ครับ
นี่ครับมาปุ๊บดึงเหล็กเข้ามาเชื่อมดึงเหล็กเข้ามาเชื่อม
ครับ
มานี่ นรกว่าเมื่อก่อนก็เฮ็ดจังซี่
ครับ
ตัดให้สร้างจังซี่ผู้ละอันแล้วก็เฮ็ดคือผมเฮ็ดนี่
ครับ
ไวขนาดเด้
ไว
ไว
<laughs>
ไวอีหลี แต่เพิ่นว่าจริงๆแล้วมันสิบ่ได้ช่วงกลางมันสิบ่ได้มันสิคืองูลอยน้ำเฮาก็เลยต้องเฮ็ดจังซี่แต่หัวท้ายแล้วดึงเชือกเอา
ครับ ครับ
เกือบตัวนี้เกือบเสร็จเบิดตัวนี้ว่าอยู่
เกือบเสร็จเบิดเนาะ แต่ว่าเราก็ยังดีนะครับที่ยังคิดไอเดียคล้ายคลึงกันกับช่างเพิ่น
โอ้คิดได้เด้ไอเดียนี่
เนาะ เพิ่นก็ยังเคยลองใช้น่ะผู้เพิ่นที่มีประสบการณ์นะครับ
แม่นแสดงว่าเฮากับมีอันนี้ด้านนะฮะมีเทคมีเขาเรียกว่า
มีเทคนิคอยู่เดะเนาะ
มี skill ด้านช่างอยู่เพราะว่าคิดออกไหม
ครับครับ
วันนี้เอาตัวนี้มาพันง่ายเดี๋ยวดึงเหล็กขึ้นมาปั๊บมันบ่ไหลไปไสนะแต้ม
ทั้งๆที่เราบ่รู้เนาะ
เอาว่างไว้ดึงเหล็กขึ้นมาแต้มปื๊ดแต้มปื๊ดไป
<chuckles> อ่ะนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอบคุณช่างวิโรจน์พาเพลินพร้อมครับสวัสดีครับสบายดีครับ
ครับ